นั่นไง นึกแล้ว ว่าต้องเป็นแกที่ขโมยพระออกมา นี่พระอาจารย์ท่านโกรธมากเลยนะรู้ไหม
เฮ้ย ลุงไม่ได้ขโมย แล้วนี่ลุงก็ไม่รู้ว่า พระพุทธรูปนี่ไปอยู่ในรถลุงได้ยังไง
เฮ้ยลุง จับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้ลุงยังบอกว่าไม่ได้ขโมยอีกเหรอ ฮะ เอ๊ะ ฉันว่า เดี๋ยวฉันเอาไปคืนให้ดีกว่า นะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวข้าไปคืนท่านเอง ข้าข้าข้าไม่ไว้ใจเองอะ
ไม่ไว้ใจไม่ได้ฉันเอาไปคืนให้
ให้ข้าไปคืนเองเถอะนะ
ปล่อย
นะ
ปล่อย
ไม่เอาไอ้หนูให้ข้าไปคืนเองเถอะนะ
ปล่อย ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง
นะ ไม่
แจ้งตำรวจด้วย
ไม่ไม่เอาข้าไปคืนเองนะไอ้หนูแล้วนี่ตามข้าเจอได้ไงวะฮะ
ปล่อย แกบอกให้ปล่อยไง
ฮะ ไม่เฮ้ยไม่โอ้
โอ้โอ้ โอ้ย
ไอ้หนู ให้ลุงขอโทษเว้ย
โอ้
ลุงไม่ได้ตั้งใจ เจ็บเจ็บมากไหม
โอ้ยเจ็บสิลุงถามได้โถนี่ลุงดูให้หน่อยดิเป็นแผลเปล่าอ่ะ นี่แกอะไรเฮ้ยให้
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไม่เอาไอ้หนู
ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อยไงล่ะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ได้ข้าไม่ให้
ให้สิ
เดี๋ยวข้าไปคืนเอง
เอามาดิ
ไม่เอา
ไม่ไม่ได้
ไม่เอาโอ๊ย
ไม่ได้เหรอปล่อยไงปล่อยให้ ปล่อย ไม่ปล่อยเหรอฮะฮะบอกให้ปล่อยเลยเฮ้ย พี่จะบอกอะไรให้นะ ฉันเป็นคนหลอกให้ลุงขนมาเองนั่นแหละ ฉันเป็นคนยัดใส่ซาเล้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไอ้หน้าโง่ คนขโมยก็คือมึง งั้นก็ติดคุกแทนกูไปก็แล้วกัน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เอ็งเอาไปไม่ได้เอาคืนลุงมา
นักหนาวะลูก
ไม่ให้กูไม่ยอมติดคุกเอาคืน
ไม่ยอมไม่ยอมปล่อย ไม่ เฮ้ย โดนโดน
แน่ใจนะเติม ตึกร้างแถวนี้มีตั้งเยอะแยะ
ตามมาถูกได้ไงวะเนี่ย
อยู่แต่ซาเล้ง แล้วตัวอยู่ไหน
รถซาเล้งอยู่ผมว่าตัวแกก็น่าจะอยู่นะครับ เออ คุณแก้ว ผมว่าเรารีบค้นหาดีกว่าว่าแกซ่อนพระไว้ที่ไหน เอ้ย ลุง ลุงลุงครับ เอ้ยคุณแก้ว
ลุงไม่ใช่ขโมย
ฮัลโหลหมอ เจอตัวละโดนซ้อมซะน่วมเลย แกว่าลุงเกษมอะ คงไม่ได้ทำคนเดียวหรอก ต้องมีสมุนช่วยขนของ แต่ว่าแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัว ก็เลยโดนซ้อม ส่วนของก็โดนเชิดหนีไป
ผมว่าลุงแกไม่ได้ขโมยพระ แล้วก็เงินในตู้บริจาคหรอกครับ
นั่นสิ คนที่รัก เคารพบูชาในหลวงรัชกาลที่เก้าขนาดนี้ จะทำเรื่องไม่ดีได้ยังไง
อืม แล้วแบบนี้ ใครเป็นขโมยตัวจริงอะ
แองจี้สงสัยเด็กวัดคนนั้นนะ
มีหลักฐานหรือเปล่า
ยังไม่มี แต่แองจี้รู้ว่าคนนั้นพูดโกหก
พี่มีปัญหาอะไรอ่ะ ยืนล้อมผมทำไมอ่ะ
น้องเอาพระไปขายที่ไหน
พระ พระอะไร พระบนกุฏินั่นน่ะนะ ก็ไอ้ลุงเก็บขยะมันขโมยไปไงผมจะไปรู้เรื่องได้ยังไงอ่ะ
อย่าแถ พวกพี่รู้หมดแล้วว่าเป็นฝีมือน้อง
เฮ้ย ผมว่าพี่อย่ามาอำกันดีกว่า พี่จะมากล่าวหาคนลอยๆอย่างนี้มัน มันไม่ใช่อ่ะนะ แล้วหลักฐานมีไหม ก็ไม่มี
เดี๋ยวน้อง
ไม่ให้ นี่อะไรของพี่วะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าพี่จะจับแพะเนี่ยผมว่าพี่ไปหาจับข้างหน้าดีกว่าที่นี่มีแต่พระไม่มีแพะ
น้องเป็นคนเอาพระพุทธรูปใส่ถุงปุ๋ย แล้วเอาไปซุกไว้ในซาเล้ง ของลุงเก็บขยะ
เดี๋ยว พี่พี่จะมาเดาส่งเดชกันแบบนี้มันไม่ได้นะเว้ย ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนขโมยพระเนี่ยนะ ผมเอาไปขายกินไม่ดีกว่าหรือไง ผมจะมาซุกไว้ในซาเล้งไว้ทำไมวะ เออ
การเอาของออกไปจากวัดเองเนี่ย ถือว่าเสี่ยง น้องก็เลยยืมมือลุงเกษมเนี่ยเอาออกไปให้แทน อ๋อแล้วก็คืนนั้นเนี่ย ที่น้องไล่ลุงเกษมออกไปตอนกลางคืนด้วยใช่ไหม
แล้วก็สะกดรอยตามแกไป แต่ลุงแกไม่ให้พระ น้องเลยซ้อมแก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมว่าพี่ดูหนังฝรั่งมากเกินไปเปล่า พี่พูดอย่างกับตาเห็น แต่ก็ไม่มีหลักฐาน
แต่ก็ยอมรับใช่ไหมล่ะว่าพี่สองคนเขาพูดถูก เพราะว่าอะไรรู้ไหม นี่ มีภาพจากกล้องวงจรปิดในวัดทุกซอกทุกมุม
<laughs> พี่ ในวัดนี้ไม่เคยมีกล้องวงจรปิดนะครับ ผมว่าถ้าพวกพี่จะเล่นอะไรกันเนี่ย ไปเล่นข้างหน้าดีกว่า ผมไม่ว่าง
ช่วงนี้ของที่วัดหายบ่อยพระอาจารย์ก็เลยแอบติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ ภาพที่พี่ได้มาเนี่ยชัดมากเลยนะ ถ้าน้องไม่ยอมรับสารภาพเนี่ย แล้วเอาเงินกับพระกลับมา พี่จะเผยแพร่คลิปนี้ลงเฟซคราวนี้ตำรวจทำงานกันง่ายเลยนะ
เฮ้ยนี่ น้องเป็นเด็กฉลาดนะ อย่าเอาอนาคตมาแลกเลย มันไม่คุ้มอ่ะ นะ
พี่ให้เวลาน้องคิดคืนนึง ไม่อย่างนั้นเรื่องนี้ ถึงตำรวจแน่
แต่ถ้าคิดว่าพี่ๆอัมเนี่ย เอาไปเปิดดูก็ได้นะ แต่ถ้าดูเสร็จแล้วอ่ะอยากจะเผาทิ้ง
ชัวร์
อยากจะทำลายด้วยวิธีไหนเชิญ
แน่นอน
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะพี่กอบไว้เยอะ
โฮ้ย
ไม่เอาไปดูเหรอ หูหน้าใสกิ๊กกันในกล้องอ่ะ
พระองค์นี้ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับพระอาจารย์ท่านนิมนต์กลับมาเองได้ด้วยอ่ะพูดแล้วยังขนลุกเลยครับเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ เป็นไปไม่ได้